สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพียรจะมารีวิวนะครับกับลำโพง edifier g หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับจากประสบการณ์การใช้นะครับก็คือหลังจากที่ burn มาแล้วนะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวจะมาบอกเล่านะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับกับลำโพงตัวนี้ครับอย่างแรกนะครับลำโพงตัวนี้นะครับมีกำลังขับอยู่ที่ สิบ วัตต์ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับก็คือข้างละห้านะครับแล้วขนาดดอกนะครับก็อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับนิ้วและก็ตัวนี้นะครับไม่มีท่อลมด้านหลังนะครับท่อลมนี้ครับเขาจะอยู่ทางด้านหน้านะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นดอก สองจุดห้า นิ้วนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อพลังงานที่ใช้ในการใช้นะครับก็คือนะครับเป็นสายแบบ ยู เอส บี นะครับคุณสามารถต่อคอมได้นะครับหรือนะครับสามารถไปต่อ power bank ได้พี่อันชอบมากนะตัวนี้ต่อ power bank ได้หรือนะครับเสียบปลั๊กอย่างนี้นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ครับ อ่าออกมา ส่วนใน เรื่อง
U S B input.
โอเคครับเห็นไหมมันก็จะเพิ่มนะครับว่าส่วนในเรื่องการเชื่อมนะครับได้หนึ่ง ยู เอส บี นะครับสองนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับที่มันติดมากับตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สามครับบลูทูธซึ่งบลูทูธตัวนี้เฮ้ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะจ๊ะรุ่น ห้าจุดสาม ครับซึ่งแบบสัญญาณโคตรแรงนะครับพี่เขาบอกนะว่าพี่เคยนะครับว่าเฮ้ยปิดลำโพงตัวนี้แล้วเนี่ยพี่เคยเชื่อมกับตัวนี้ทิ้งไว้นะแล้วพอพี่กลับมาข้างบ้านน่ะ พี่เอานะครับตัวนี้เอาไว้อยู่ที่ชั้นหนึ่งเปิดมาปุ๊บมันเชื่อมต่อกับตัวนี้ทันทีเลยอ่ะซึ่ง ห้าจุดศูนย์ ทำไม่ได้นะครับถามว่าพี่มีลำโพงบลูทูธที่เชื่อม ห้าจุดศูนย์ อยู่ไหมมีนะครับแต่ ห้าจุดสาม สัญญาณมันแรงกว่าอย่างชัดเจนนะครับอันนี้แบบว่าเฮ้ยประทับใจนะครับเพราะมันได้ระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับแล้วก็สัญญาณที่แรงขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ถ้าเกิดเรานะครับ จะเปลี่ยนนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับว่าปุ๊บ
Line input.
เห็นไหมครับข้างบนตรงนี้อ่า line input
Bluetooth input.
อ่าเห็นไหมครับก็ Bluetooth input นะครับคราวนี้เราก็กดนะครับเชื่อมนะครับกับมือถือของเรานะครับในการหานะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีปุ่มบวกบวกลบนะครับปุ่มบวกลบนั่นก็หมายถึงนะครับว่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้ไงจ๊ะ
Bluetooth connected.
อ่าเห็นไหมครับว่าก็จะมี Bluetooth Connective นะครับแล้วก็ตรงนี้จ้าเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดปิดได้นะครับถ้าเกิดเราต้องการปิดไฟนะครับเราก็กดค้างนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการเปิดไฟนะครับ กดค้างอีกเปิดถ้าต้องการเปลี่ยนแสงนะครับสีนะครับเปลี่ยนได้นะครับกดกิ๊กๆสองครั้ง เห็นไหม นี่เปลี่ยนได้จ้า เห็นไหมครับ พอวนครบหนึ่งรอบนะครับมันก็จะเป็นแบบแสงค่อยๆกระพริบนะครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆกระพริบนะครับ สังเกตดีๆนะจ๊ะเห็นไหม นี่แสงค่อยๆกระพริบหรือนะครับสามารถกระพริบแบบค่อยๆเปลี่ยนแสงได้นะครับปุ๊บปุ๊บ ดูนะครับเดี๋ยวคราวนี้มันจะเป็นการกระพริบแบบเปลี่ยนแสงนะจ๊ะ นี่ดูนะครับ เห็นไหม สังเกตดีๆนะครับ เปลี่ยนยัง นี่เห็นไหม ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ นี่จ้า ก็ประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับในเรื่องของแสงนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เอ๊ะหรือว่าวนวนเกินไปหนึ่งรอบ เพราะถ้าเกิดวนเกินหนึ่งรอบนะครับ มันก็จะกลับมาเดิม คือมันสามารถนะครับ เปลี่ยนเป็นแสงแบบความเข้มคงที่ แล้วก็ค่อยๆจางนะครับ แล้วก็ค่อยๆสว่างนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้ปรับเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆได้นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ เดี๋ยว อันนี้หรือเปล่า โอเค ไม่ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็ทำได้ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ที่ชอบก็คือให้มีสามหมวดนะจ๊ะ นั่นก็คือ
Game mode.
Game Mode
Movie mode.
Movie Mode
Music mode.
อ่า เห็นไหมครับ Music Mode โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวมาประเด็นหลักของเรานะครับ คือในเรื่องของเสียงนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มีชิ้นดี
Game mode.
เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันร้องไห้ เธอทำชีวิตที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น
Movie mode.
ไม่ดีตรงไหน โง่เกินไปหรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝังใจ ฉันมันไม่ดีตรงไหน จะบ้าจะตายเพราะเธอ
Music mode.
ใจยังจำยังคิดเสมอ ถึงเธอ คนทำ เธอทำให้ฉันหัวเราะ
เดี๋ยวคราวนี้เราจะดูแล้วกับเพลงนี่ไหมเบสเยอะๆบ้าง
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper
Yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงคนแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไปใจกับรามที่มันแสนอัศจรออันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลับทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออับ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน so stand you can't stop us กู hustle เริ่มมาจากศูนย์อยากแค้นเธอเป็นนัดในแรปสภาสูงสมัย เอ เอมีกล้าครับที่ผมยังไม่สาบสูญเพราะกู hustle all night you wanna fight it's alright แรปแบบ on side รถดังไฟไฟจะเอาน้ำไม่ถอย so I'm a fucking deck rap now hands up high rapper คนเดียวที่อยู่ใน track ที่มาจากปากใต้
คนชูมือ put your hands up
รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆ ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอฟ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน ก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุข แต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุก มีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุก ออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกมันตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าว ชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว แต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาวเพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อย เดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอย รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังฟาดไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิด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 รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์เจ็บรถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือมันจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน
อ่ะโอเคครับเที่ยงให้ฟังนะครับว่าเป็นไงกันบ้างขอบอกนะครับว่าถ้าไม่ใช่อธิบายง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงนะที่วางไว้กับหน้าคอมพิวเตอร์นะครับขอบอกนะครับถ้าเกิดมีบางคนมาถามว่าพี่อั้นถ้าเกิดเทียบกับไอ้ตัวแล้วไม่เกินพันอ่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบกับเก้าร้อยเก้าสิบนี่เป็นไงบ้างโอ้ไอ้นี่ชนะขาดนะครับแต่นะครับถ้าเกิดคุณไปเทียบกับตัวละประมาณพันห้าร้อยนะครับเสียงมันจะพอๆกันแต่สิ่งที่มันต่างกันคืออะไรครับเฮ้ยตัวนี้บลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุด ห้าจุดสาม สัญญาณแรงอย่างนี้เลยนะครับพี่อั้นชอบมากอยู่ไกลข้างล่างอ่ะเฮ้ยมันเชื่อมต่อตัวนี้ได้เลยครับอันนี้ชอบมากแล้วสัญญาณแรงมากนี่ชอบแต่เรื่องในคุณภาพเสียงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับรวมถึงนะครับถ้าเกิดตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าเกิดให้เทียบนะกับลำโพงนะครับที่มันเป็นเขาเรียกอะไร soundbar ที่มันวางไว้หน้าคอมนะถ้าเกิดในราคาที่เท่ากันนะพี่อันบอกเลย soundbar ตัวนั้นมันทำได้ดีกว่านะครับแต่นะครับ soundbar มันทำระบบสเตอริโอซ้ายขวาไม่ได้นะจ๊ะตัวนี้นะครับเป็นระบบสเตอริโอนะออกซ้ายออกขวานะครับถึงแม้เสียงมันจะ ในราคาเท่ากันเนี่ยเฮ้ยมันจะด้อยกว่านะครับแต่นะครับมันทำสเตอริโอซ้ายขวาได้นะจ๊ะคุณซื้อ soundbar มาเฮ้ยเสียงมันดังกว่าดีกว่าแต่ว่าเฮ้ยมันแยกสเตอริโอซ้ายขวาไม่ได้นะจ๊ะแล้วตัวนี้นะครับ หน้าคอมจริงๆจ้ะเพราะพี่นะครับเคยไปวางนะครับตอนนอนแล้วเพื่อนเนี่ยวางไว้ตรงปลายเท้านะครับแล้วก็นอนเงี้ยปุ๊บอ้าวเสียงไม่ค่อยดีนะครับเสียงระยะดีก็คือแบบเหมือนกับเราต้องนั่งทำคอมพิวเตอร์เงี้ยแล้วก็เล่นเงี้ยโอเคเสียงมันถึงได้ดีนะเพราะว่าดอกมันแค่ สองจุดห้า นะจ๊ะและกำลังวัตต์มันแค่สิบวัตต์นะครับนั้นก็นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปคลิปนี้ครับเออส่วนในเรื่องของเสียงนะคุณสังเกตดูดีๆนะลำโพงดอกเดียวนะครับที่อยู่ที่ สองจุดห้า น่ะหรือว่าลำโพงทั่วไปอ่ะที่มันอยู่ที่ สองจุดศูนย์ อ่ะเสียงที่จะได้คือเสียงกลางกับเสียงต่ำนะครับเสียงสูงไอ้พวกเสียง snare ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะอันนี้คือเหตุผลที่พี่เปิดเพลงสุดท้ายเห็นไหมครับเพลงเป็นโลเป็นโลอ่ะมันยังมีเสียง snare เนี่ย ซึ่งมันยังไม่คมเท่าไหร่ซึ่งก็ ถูกต้องนะครับเพราะว่าลำโพงมันเนี่ยดอกแค่ สองจุดห้า นะครับแล้วก็มีดอกเดียวมันก็ได้ประมาณนี้เลยจ้ะมันก็เสียงแบบเสียงสูงยังไม่ค่อยไหลเพราะถ้าเทียบกับราคา rate พวกนี้ก็ได้แบบกลางต่ำก็ประมาณนี้นะครับเสียงสูงยังไม่ค่อย bright อะไรเท่าไหร่ก็แต่ว่าก็ถือว่าเก็บรายละเอียดเสียงได้หมดครับเมื่อเทียบกับราคาก็โอเคก็ถือว่าผ่านเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะว่าของมันสัมพันธ์กับราคานะจ๊ะโอเคครับได้จบการคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนเนี่ยนะครับมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะหรือนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องของพี่อันได้ครับเพื่อมีการสนับสนุนพี่อันและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า